มีพระมันใช้มาเยอะเลยนะพี่นะ
พระมันเก็บไม่ดี
อ๋อพี่เก็บไม่ได้ใช้แต่เก็บไม่ดีจริง ซื้อพี่เป็นแสนนะ สวัสดีครับพี่ๆผมบูรพา นาคปรกนะครับวันนี้มีแฟนเพจทาง FC เพจบูรพา นาคปรกนะครับส่งรูปพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมานะครับมีเป็นล็อกเก็ตรุ่น2นะครับ ล็อกเก็ตรุ่น2แล้วก็ปกมะขาม พัดยศเสริม21แล้วก็ พระประจำวันเกิดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะว่าจะได้เสียกันหรือเปล่านะครับนะวันนี้ไปอยุธยานะครับวัดบางนมโค เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับไป ก่อนเราจะไปเจอลูกค้านะครับเดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมมณฑปหลวงพ่อปานนะครับไปกราบไหว้หลวงพ่อปานครับเกจิอยุธยานะครับก่อนเข้าไปหาพ่อปานฝากพี่ๆติดตามเพจบูรพา นาคปรก FC TikTok บูรพา FC นะครับหรือว่าจะส่งรูปมาใน Line @726pmwez นะครับ มีแอดด้วยนะครับนะย้ำนะครับนะ มีแอดด้วยนะครับฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะออกทักหาเราได้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อกันไปเชิญดูข้างในกันครับ สวัสดีครับพี่ๆนี่เจอพี่เขาแล้วนะครับพี่เขา มานะครับนี่ มีล็อกเก็ตมีปก มีพัดยศเสริม21นะครับ เกื้อนี้นะครับพระผงประจำวันเกิด สี่องค์นะครับ มีพระมันใช้มาเยอะเลยนะพี่นะ
พระมันเก็บไม่ดี
อ๋อพี่เก็บไม่ได้ใช้แต่เก็บไม่ดี
เก็บไม่ดีพระไม่ได้เอาออกมาใช้เลยเนี่ยเพิ่งมาเลี่ยมเก็บไว้
นี่เป็นปกเลี่ยมเดิมว่ะแต่ว่าเขียว หมดแล้วนะครับบอสโดนน้ำนะอันนี้โดนน้ำโดนอากาศ
อันนี้น้ำน่าจะใช้
โอ้ผมซื้อพี่เป็นแสนนะ จริง ซื้อพี่เป็นแสนนะ
จุดนั้น
อันนี้ก็เก็บไม่ดีนะพี่ พี่เอาหน้าความอย่างนี้แน่เลยเพราะส่วนมากผมเจอล็อกเก็ตนะจะเจอสมบูรณ์น้อยมากเพราะล็อกเก็ตเนี่ยเขาจะวางอย่างนี้กัน แล้วพอเวลามานะ
ก็เนี่ย เศษยังเหลือแล้วเนี่ย
ฮะ วันนี้นะครับได้เช่าพระ4องค์จากพี่เขานะครับที่วัดบางนมโคนะมีปกมะขามนะครับ หูขีดปี2521นะครับเนื้อทองแดง พัดยศเสริมนะครับ ปี21นะครับเนื้อทองแดงนะครับ จำวันเกิด เนื้อใบลานนะครับจำวันเกิดเนื้อใบลานปี20นะครับ เกิดล็อกเก็ตรุ่น2นะครับ ปี2521นะครับนี่ครับ4องค์นะวันนี้ จบดีลกับพี่เขาไว้นะครับนะ
ถ้าพี่ๆชอบนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ